ย้อนกลับไปกับเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้เรื่องที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ MOUNTAIN B ผับนะคะซึ่งถือว่าเป็นผับขึ้นชื่อที่สัตหีบเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ก็มีคนไปใช้บริการเยอะมากนะคะ
ครับ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมญาติของผู้ที่เสียชีวิตค่ะเดินทางเข้าไปรับศพบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะนำศพนะคะกลับไปบำเพ็ญกุศลหลังจากที่ร่างของผู้เสียชีวิตถูกส่งชันสูตรแล้วก็ยืนยันอัตลักษณ์บุคคล ครอบครัวของเหยื่อเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะก็เดินทางไปรับศพเนี่ยล่าสุดสรุปมาก็คือมีทั้งหมดสิบสี่ศพค่ะ
ครับ
แบ่งเป็นชายสิบศพแล้วก็หญิงสี่ศพนะคะเดินทางกันมาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจติดต่อขอรับศพผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญกุศล หลังจากที่วันนี้นะคะก็ได้ผ่าพิสูจน์ยืนยัน อัตลักษณ์บุคคลบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะโดยมีครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาติดต่อรับทำเรื่องเพื่อขอรับศพของผู้เสียชีวิตแล้วสี่ครอบครัวนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชมนางอารีมีชำนาญเป็นแม่ของนายณัฐกรอายุสี่สิบเก้าปี
ครับ
คนนี้เป็นพนักงานคุมเครื่องเสียงค่ะบอกยอมรับว่าหลังเกิดเรื่องทราบเรื่อง รู้สึกแบบช็อกเข่าอ่อนเลยนะคะตอนนี้ยังสับสนอยู่ว่าทำไมต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกของเธอด้วยแต่ก็พยายามปลงเพราะว่าที่สำคัญวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของลูกเธอค่ะ
ครับ โอ้
ฟังแล้วก็ใจสลายนะคนหัวอกคนเป็นแม่แม่เขาบอกว่าไม่มีลางบอกเหตุอะไรแต่ในตอนคืนเกิดเหตุเนี่ย
ครับ
แม่เขาบอกเขาฝันฝันว่าแม่เนี่ยเดินไปไหนก็ไม่รู้กลับบ้านก็ไม่ถูกแต่ไปเจอกับลูกชายแล้วก็จับมือพากันกลับบ้านก็หาทางกลับบ้านไม่เจออีกเดินไปเรื่อยๆไปเจอวัดค่ะ
ครับ
อันนี้คือคำบอกเล่าของคนเป็นแม่แล้วค่อยมารู้สึกตัวตอนเช้าด้านของลูกสาวนายธนกรค่ะนางสาวปาริตามีชำนาญก็บอกเหมือนกับแม่ว่าช็อกมากนะคะทราบมาว่าเนี่ยพ่อเสียชีวิตเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกแล้วก็ตัวเองเนี่ยเห็นรายชื่อของพ่อจากข่าวค่ะพอได้คุยเนี่ยบอกว่าพ่อเพิ่งจะไปทำงานที่นี่ไม่กี่วันนะคะเมื่อคืนทางร้านติดต่อมาว่าจะช่วยเหลือแต่ก็ยังไม่รู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการดำเนินการเรื่องของศพ
ครับ
ก็จะนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองปลาไหลจังหวัดนครพนม ส่วนอีกรายหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ร้อยตรีสุพรรณหินหินเทาซึ่งเป็นพ่อของจ่าเอกสมรัตน์หินเทาอายุสามสิบเอ็ดปีที่เสียชีวิตจากการสำลักควัน บอกว่ารู้ข่าวตอนหกโมงเช้าเมื่อวานมีคนโทรมาบอกว่าให้พ่อเนี่ยทำใจ
โอ้ย
ส่งรูป ศพของลูกให้พ่อดูนะคะว่าอยู่ที่บริเวณหน้าห้องน้ำในผับ
ครับ
ลูกชายอยู่ตัวคนเดียวทำงานเป็นทหารเรือค่ะ ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยลูกโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้พ่อช่วยทำเรื่องใบขับขี่ให้แล้วก็จะกลับมาหายังเพิ่งจะคุยกันอยู่เลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มาเนี่ยเสียชีวิตก่อนก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสัตหีบค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ทุกครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุคคลที่รักไปในเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับและแน่นอนครับว่าพอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
มันก็จะมีข่าวการเด้งการโยกย้ายเกิดขึ้นมา เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ทางด้านของอธิบดีกรมการปกครองคุณชนาคมจึงจิระ
ค่ะ
มีคำสั่งนะครับเด้งนายอำเภอสัตหีบก็คือว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อนเนี่ยนะฮะไปช่วยราชการที่กรมการปกครองแล้วก็มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะฮะถือว่าเป็นการเส้นเหตุการณ์ครั้งนี้ นอกจากตัวนายอำเภอแล้วนะฮะก็มีการโยกย้ายห้าเสือนะครับห้าเสือในพื้นที่ด้วยนะฮะสภ.พลูตาหลวงออกจากพื้นที่ด้วยนะครับก็ประกอบไปด้วยนี่ฮะพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กิจจาหานะครับผู้บังคับการตำรวจภูธร
ค่ะ
จังหวัดชลบุรีเขาก็เนี่ยฮะมีการคำสั่งนะครับย้ายเนี่ยนะฮะพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์สมใจผู้กำกับการสภ.พลูตาหลวงนะฮะพันตำรวจโทสมศักดิ์รู้ยิ่งรองผู้กำกับการนะครับรองผู้กำกับการเนี่ยฮะก็ออกไปด้วยนะครับผม พันตำรวจตรีสมยาชูสุขพลเยี่ยมสารวัตรป้องกันปราบปรามพันตำรวจตรียุทธนาสงกระสันสารวัตรสืบสวนสภ.พลูตาหลวงนะครับก็ให้ไปปฏิบัติที่ศูนย์ราชการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยทั้งห้าท่านเนี่ยนะฮะให้ขาดจากตำแหน่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีคำสั่งนะครับให้พันตำรวจเอกเอกภพ อินทวิวัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเนี่ยมารักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.พลูตาหลวงแทนนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าจะให้ใครมาแทนบ้างนะครับก็ประกอบไปด้วย มาจากทางด้านของ นี่ฮะมีหลากหลายที่เลยครับสภ.เมืองชลบุรีนะครับแล้วก็ใกล้เคียงกันมาทำหน้าที่นะครับโดยที่ไม่ขาดจากตำแหน่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิต จนถึงขณะนี้นะครับมีทั้งสิ้นสิบสี่คน
ค่ะ
บาดเจ็บรวมณเวลานี้สามสิบห้าคนแล้วนะครับแล้วก็ที่น่าเศร้าก็คือมีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะ